โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม FKungliveTV นะฮะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใส่ลายน้ำ YouTube นะฮะหรือว่าใส่ลายน้ำให้กับวิดีโอของเรานะเป็นเครดิตของเรานะฮะ แล้วก็เป็นปุ่มที่ช่วยทำให้คนติดตามเราได้ด้วยนะฮะ อย่างแรกนะครับผมให้ทุกคนไปที่ YouTube Studio นะฮะ ไปที่การตั้งค่าครับ ไปที่ช่องนะฮะ แล้วก็ไปที่หัวข้อการสร้างแบรนด์นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะที่ยังไม่ได้ใส่รูปภาพนะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะฮะการเพิ่มลายน้ำลงในเนื้อหาเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเพิ่มการรับรู้ถึงแบรนด์ และทำให้ช่องเป็นที่รู้จักนะ รูปแบบ PNG หรือไฟล์ GIF ขนาด 150 x 150 พิกเซลนะ 1 MB นะหรือน้อยกว่ารูปภาพที่มีสี 1 หรือ 2 สีและพื้นหลังโปร่งใสจะเหมาะสมที่สุด มันจะอยู่ขวาล่างของวิดีโอนะฮะเป็นลายน้ำเรานะฮะ ทีนี้เราจะเอารูปมาใส่นะเอาลายน้ำมาใส่นะแต่เรายังไม่มีรูปเลย เราไปทำรูปเพิ่มเติมก่อนนะฮะ ให้ทุกคนมาเปิดโปรแกรม Photoshop นะฮะ ตรงนี้เลย กด yes เลยฮะ <coughs> เราจะมาทำรูปภาพกันนะ ให้กดที่ไฟล์นะ แล้วก็ไปดูก่อนนะครับว่าขนาดเท่าไหร่150 x 150 พิกเซลนะโอเค แล้วก็จำมานะแล้วกด new นะ ทีนี้เราไอ้ตรงนี้เราก็ใส่150นะ150 150นะฮะโอเคกดโอเคแล้วครับ เราจะได้สี่เหลี่ยมกรอบเล็กๆมาแล้วก็กด Ctrl บวกนะฮะเพื่อเพิ่ม เพื่อขยายภาพขึ้นมานะ อย่างแรกนะฮะ ผมจะใส่เป็นโลโก้เรานะเป็นโลโก้รูปช่องเรา ให้เรานะไปเอาโลโก้มาฮะ Open เราก็ไปเก็บโลโก้ไว้ที่ไหนแล้วก็เข้าไปดูนะปก โลโก้ ผมใช้โลโก้ชิบะเจ้าชิบะตัวนี้นะ แล้วก็ลากมาเลย ไฟล์ตัวนี้มันเป็น PNG แล้วนะเราก็เป็นมันจะเป็น layer 0แล้ว เราก็ลากมาเลยนะลากมาไว้ตรงนี้เลยปั๊บ กด Ctrl T นะฮะเพื่อลดขนาดภาพลงนะเพราะมันใหญ่เกิน กรอบตัวนี้มาก แล้วก็กด Ctrl บวกนะเพื่อขยับเข้ามานะ แล้วกด Shift นะกด Shift ค้างนะเพื่อให้ภาพมัน ไม่บูดเบี้ยวนะ ตอนนี้ ไอ้ที่เห็นมันเป็นพิกเซลพิกเซลแตกๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะ เพราะเรา บีบภาพขนาดใหญ่มาเป็นขนาดเล็กนะ มันจะมองเป็นอย่างนี้ฮะ แต่ถ้าเรามองไกลๆฮะ มันจะเป็นปกติฮะ ทีนี้ เราก็ได้โลโก้เราละ โลโก้ช่องเราละ แต่พื้นหลังมันยังเป็นสีขาวอยู่ เราอยากให้เป็นสีอื่นผม จะใช้สมมติผมใช้สีฟ้าแล้วกันนะ เรากดคลิก2ทีตรง background นะ เพื่อปลดล็อก ไอ้กุญแจนะ ให้มันเป็น layer 0นะ แล้วกดคลิก ซ้าย2ที แล้วเราไปคำว่า color overlay นะฮะ มันจะเป็นสีแดงนะครับ เรากดไปคลิกขวาคลิกซ้ายอีกที แล้วเราก็เลือกสีนะที่เราชอบนะ ปุ๊บผมจะเอาสีฟ้าแล้วกันนะฮะเป็นพื้นหลังสีฟ้ากดโอเคนะ แล้วก็กดโอเคนะ ทีนี้เราก็จะได้โลโก้แล้วก็มีพื้นหลังที่เป็นสีฟ้านะครับผม ให้ทุกคนมาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กดที่ Save As นะฮะ ตอนนี้ให้เราตั้งชื่อก่อนนะ FFF นะฮะ ให้เราตั้งชื่อแล้วแต่แต่ละคนจะตั้งเลยนะ แล้ว format นะให้เป็น format ของ PNG นะ PNG แล้วก็ PNS ตัวนี้นะ เห็นไหมมันจะมีโลโก้ขึ้นมาไว้ที่ desktop เลย เพื่อเราจะได้หารูปภาพนี้ได้ง่ายนะ กด save ครับ กดโอเคครับผมโอเคฮะ เรากดกากบาทเลย ปิดโปรแกรมเลย ให้เรามาตรงนี้เลยนะฮะ ให้มาตรงที่เลือกรูปภาพเลยนะครับ ให้เราไปที่ desktop นะเห็นไหมรูปภาพเราจะมาละ แล้วกด Open เลย ตอนนี้ฮะลายน้ำเราก็ได้เข้าสู่ตรงนี้แล้ว เวลาที่แสดงมันบอกว่าตอนท้ายวิดีโอ กำหนดเวลาเริ่มต้นตลอดทั้งวิดีโอ ผมแนะนำนะให้เป็นตลอดทั้งวิดีโอนะทุกคน มันจะได้แสดงตั้งแต่เริ่มคลิปถึงยันท้ายคลิปยันจบคลิปเลยนะทุกคน แล้วกดบันทึกนะทุกคนปุ๊บ แล้วก็ให้เราไปที่ วิดีโอเรานะว่าลายน้ำเราขึ้นอย่างนะ เรากดเข้ามาดูเลย ตอนนี้ลายน้ำเราก็ได้เข้ามาแล้วครับ เห็นไหมครับ เวลาเราเอาเมาส์มาชี้เนี่ย มันจะมีปุ่มคำว่าติดตามเนี่ย ถือว่าเป็นปุ่มที่เพิ่มยอด sub ให้เราได้นะปุ่มนี้ แล้วก็เป็นเครดิตให้วิดีโอเรานะ โอเคฮะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝาก subscribe Like Share Comment กันข้างล่างด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกัน part หน้านะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม